สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ ส้มจะมา โชว์วิธีเก็บดอกอัญชันแห้งในต่างแดน เก็บไว้กินนานๆได้จ้าเป็นปี ส้มซื้อน้องสาวจากน้องสาวเธอปลูกที่เมืองไทยจ้า ซื้อเธอมา กิโลละ400 บาทจ้าเธอส่งมาให้ เยอะแยะเลยจ้ะ คาดว่าคงได้กิน เป็นปี หรือหลายๆปีจ้ะ ส้มก็ซื้อกล่อง มาใส่ กล่องเล็ก กล่องใหญ่จ้ะซื้อมาใส่ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะจ๊ะ สวัสดีจ้าท่านผู้ชม มาจ้ามาช่วยส้มเลือก ใบแห้งๆเขาออกจ้าก่อนที่จะเก็บไว้ ในกล่อง น้องสาว เธอ เอาใบแห้งมาด้วยจ้ะเธอไม่เห็นเธอบอกว่าเธอมองไม่เห็น ก็เลยถ่ายรูปส่งไปให้น้องสาวดูว่าใบแห้งมาด้วยเลือกได้ขนาดเนี้ย น้องสาวรู้สึกผิดจ้ะเธอบอกว่าเธอจะเอาเงินคืนให้พี่สาว100จ้ะ ว่างวดหน้าเธอบอกว่าจะดูให้ดีจ้ะ ดูให้ดีกว่านี้ ชอบมากเลยจ้ะดอกอัญชัน การที่จะ ตากดอกอัญชันให้สีสวย ต้องตากหนึ่งแดดเท่านั้นนะจ๊ะหนึ่งแดดแล้วก็ จากนั้นก็มาตากลมจ้ะ ตากลมแล้วก็ เก็บ ตากลมสัก 2-3 แดดจ้ะ พอน้องสาวส่งมาให้ <coughs> พอส้ม แกะกล่องออกมา ส้มก็เอาออกผึ่งไว้แบบนี้ละจ้า ผึ่งลม เพื่อเขาจะได้แห้ง ผึ่งลมไว้ เสียงคนข้างบ้านเขาตัดหญ้ากันจ้ะตัดหญ้า เสียงรบกวนหน่อยนะจ๊ะ สงสัยพอเขารู้ว่าส้มจะทำวิดีโอทำคลิป เขาก็เลยเอา เครื่องมาตัดหญ้ามั้ง เมื่อตอนกลางวันไม่เห็นทำ สวยมากเลยจ้ะ ดอกอัญชันจ้ะสวย กินได้เยอะอยู่จ้ะ กินได้หลายปีอยู่ แล้วก็ส้มก็ เก็บไว้ให้เพื่อนด้วยจ้ะ เก็บไว้ให้เพื่อนด้วย ของฝาก เวลาไปหาเพื่อนก็เป็นของฝากอย่างดีจ้ะ ใส่ถุง ใส่ถุงจ้ะ ถุงมีถุงใส่ สวยงาม เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะจ๊ะ ใส่ถุง ดอกอัญชันทำข้าวเหนียวมูนดอกอัญชันก็ อร่อยจ้าหอมมากข้าวเหนียวดอกอัญชันข้าวเหนียวมูนดอกอัญชัน แล้วก็ข้าวเหนียวดอกอัญชันแล้วก็ ข้าวสวยดอกอัญชันก็อร่อยจ้ะใส่แล้วก็เอา ใส่ไอ้ขนมชั้นจ้ะดอกอัญชันขนมชั้น ดอกอัญชันมะนาว ก็อร่อยจ้ะก็ทำน้ำทำเครื่องดื่ม เยอะมากเลยจ้ะ ส้ม ตอนที่ส้มอยู่เมืองไทยส้มไม่รู้จักดอกอัญชันจ้ะ เพิ่งมารู้จักตอนมาอยู่เมืองนอก โอ้ย กล่องจะพอไหมเนี่ย โอ้ยลมก็พัดดีจังเลยจ้ะ อากาศก็เย็นๆจ้ะ ส้มเป็นคนขี้หนาว ต้องใส่เสื้อกันหนาวจ้ะ อันนี้ ดีขึ้นจ้ะ ต้องเลือกไปบ้างแล้วจ้ะ นี่มั่ง โอ้ยรู้สึกจะเต็มจ้ะ อุ้ยขนาดกล่องใหญ่แล้วเนี่ยยังเต็ม สงสัยต้องกดแล้วล่ะจ้ะ กดลงไป โอ้ย ยังเหลือตั้ง2ถาดเนี่ยจ้ะ คิดว่าคงจะพอจ้ะ แต่ถ้าไม่พอเรามีกล่องเพิ่ม อ๋อ หยุดแล้วจ้ะหยุดตัดหญ้าแล้ว แหมเสียง เพื่อนบ้านก็อย่างนี้แหละจ้ะ บ้านอยู่ใกล้กัน กล่องนี้ซื้อมา 7 ปอนด์ 99จ้ะ กล่องใหญ่อันนี้ ซื้อมาใส่ไว้ เหลืออยู่หนึ่งถาดจ้ะ ถาดสุดท้ายแล้วจ้า คิดว่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาใส่ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเวลาเอาไปฝากเพื่อนทำยังไงจ้ะ ส้มก็มีถุงแบบนี้แหละจ้ะ ถุงแบบนี้จ้ะ มีซิปใส่ แล้วเราก็เปิด ตั้งได้จ้ะ แล้วก็จับยัดเลยจ้ะ เต็มถุงนี้ประมาณ 40 กรัมจ้ะ เวลาส้มจะเอาไปฝากเพื่อนๆจ้ะ เต็มมากไปจ้ะ ออกมาแล้วก็มีเจลใส่ด้วยจ้ะ เจลแบบนี้จ้ะ เป็นถุง แบบนี้จ้ะ ไปกันชื้นจะใส่เข้าไป ใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ แล้วเราก็ซิปเลยจ้ะ ก็จะได้แบบนี้แหละจ้ะ ไปฝากเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ เรียบร้อยจ้ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ถ้าชอบส้ม ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ สวัสดีจ้า